สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจาประกาศ เริ่มใช้แผนหมายเลขโทรคมนาคม ฉบับที่ สอง มีผลแล้ว เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ เริ่มใช้งานเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์ประจำที่มีจำนวน สิบ หลัก มีผลบังคับใช้แล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เรื่องแผนเลขหมายโทรคมนาคมฉบับที่ สอง ลงนามโดย ศาสตราจารย์คลินิกสรณะ บุญใบชัยพฤกษ์ ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สำหรับสาระสำคัญของประกาศฉบับนี้ระบุว่า โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติม ประกาศคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เรื่องแผนเลขหมายโทรคมนาคมลงวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกสาม เพื่อให้การใช้เลขหมายโทรคมนาคม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า เพียงพอแก่การให้บริการ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการมากยิ่งขึ้น ในการเริ่มใช้งานเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์ประจำที่มีจำนวน สิบ หลักตามข้อ หก ของประกาศ กสทช เรื่องแผนเลขหมายโทรคมนาคม ให้สำนักงาน กสทช นำเสนอต่อ กสทช ในกรณีที่จำนวนเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์ประจำที่หรือหมายเลขโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่อาจมีความขาดแคลนสำหรับความต้องการใช้งานเพื่อกำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมเริ่มปรับปรุงระบบชุมสายและโครงข่ายที่เกี่ยวข้องให้สามารถใช้งานเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์ประจำที่ สิบ หลัก โดยกำหนดระยะเวลาให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายในระยะเวลา สอง ปี ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ